เราไม่มีโทษเลยนะ เราใช้วาจาทำบุญ <laughs> คือชักชวนอะไรก็ถึงเราไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีข้าวของใช้ปากทำบุญได้ชักชวนเข้ามาทำบุญได้ เขาทำเขาทำตามแล้วก็มีส่วนนะ โมทขอโมทนาบุญกับเธอด้วยนะที่ฉันไม่มีแต่ฉันก็ชวนเธอมาทำเพราะฉันฉันรู้ว่าเธอเนี่ยมีศรัทธาเชื่อมั่นในการที่จะทำบุญตรงว่าอย่างนี้ เนี่ยต้องรู้อย่างนี้ไม่ใช่จู่ๆจะไป ไปขอยืมเข้ามาแล้วมาทำบุญเนี่ยหลอกโกหกก็ทำใจไม่ได้หรอก <laughs> จำไว้อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะ บอกเนี่ยฉันขอยืมเธอไปทำบุญนะเดี๋ยวมีฉันใช้ อย่าไปเชื่อเลยเดี๋ยวโดนหลอก เพราะบางทีโยมมีความจำเป็นแต่เนี่ยตัดใจที่ให้ยืมว่าเห็นแก่หน้าแก่ตาเห็นว่าแก่ความเป็นเพื่อนเห็นแก่ความเป็นญาติ เห็นแก่เป็นมิตรเป็นสหายอะไรแล้วจึงให้กันไป แต่ก็ยังไม่เห็นแก่ส่วนบุญเพราะอะไรเพราะเขายังไม่รู้แจ้ง <laughs> เนี่ยต้องเตือนพวกโยมไว้อย่าเดี๋ยวจะโดนเขาหลอกทำบุญ เอาผ่านไว้ มีอะไรอีก <laughs> รีบซักรีบถามนะเดี๋ยวหมดโอกาสแล้วเดี๋ยวพวกนี้อีกวันเดียว
พระอาจารย์คะคือจริงๆมีคนฝากถามมาค่ะว่าอานิสงส์ของการปิดทองพระค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
โอ้โหมากมายเลยเองเห็นว่าพุทธเจ้าสีทองความจริงอะพระองค์อะสีทองอยู่แล้ว แต่นี่เราเห็นผ้าดำเนี่ยโอ้ไม่ถูกต้องตามพุทธลักษณะเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราเห็นทองแล้วเราก็ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเอาเป็นกสิณก็ได้กสิณสีทองก็เรียกปีตกสิณ มองอะไรก็เห็นเป็นทองไปหมดเลยเห็นสัตว์เห็นคนต้นไม้เป็นทอง มองก่อนเนี่ยอาตมาสอนว่าเราเจริญพุทธานุสติ เรามองสัตว์คนต้นไม้พุทธเจ้าไปติดไว้ให้หมดเลย แล้วถ้า มันเกิดคิดไม่ดีทำไมดีคิดอยากฆ่า อยากทำลายอะไรกลัวพุทธกลัวจะไปถูกพุทธเจ้าเข้า <laughs> เราจะได้มีฮิริโอตปะความละอายเกรงกลัวต่อบาป เนี่ยแล้วก็พุทธเจ้าแหละเป็นอารมณ์ยืนเดินนั่งนอนคิดถึงพ่อแม่ก็ไม่บนที่สะความคิดของเราจะได้ไม่เสียไปเปล่าๆไม่ฟรีความคิดไม่ฟรีเนี่ยแล้วก็ได้ มีประโยชน์มากเลยโอ้พุทธเจ้า มองคิดถึงใคร ไปไหนมองสัตว์คนต้นไม้เห็นพุทธเจ้าไปติดไว้หมดแล้วเป็นพุทธเจ้าสีทองและให้ต้นไม้เป็นทองด้วย <laughs> แล้วเห็นไหมมีค่ายังไงมีคุณยังไงต้นไม้เป็นสีทองเอ้ยอย่าไปตัดมันเลยมันสวยแล้ว <laughs> อย่าไปทำลายมันเลยเนี่ยต้นไม้สีทอง มันผิดกว่าต้นไม้อื่นๆทั่วไป เนี่ย แล้วก็มีสีทองในดวงใจด้วย พุทธเจ้าทอง เนี่ยเราเห็นอะไรคิดอะไรเอาทองไปปิดไว้เหลืองอร่ามให้หมด แปลว่าสิ่งนั้นมีค่าเหมือนทองเข้าใจไหม มีคุณมีค่าเหมือนทอง แต่นี่ตามลำพังทองมันก็ยังด้อยค่าไปแต่นี่เราเอาพุทธเจ้าที่ปิดทองแล้วเนี่ย นึกถึงเออไปแปะไว้ให้หมดเลยมองสัตว์มองคนมองต้นไม้ เห็นพุทธเจ้านึกถึงพ่อแม่เราไว้บนศีรษะแล้วขอพุทธานุภาพดลบันดาลให้พ่อแม่ ของฉันเป็นสุขด้วยให้เขาอยู่ดีมีสุขด้วยอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขายให้หายด้วยพุทธเจ้าข้า แล้วเองก็เนี่ยยืนเดินนั่งนอนนึกถึงแต่พุทธเจ้าเองจะได้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง คิดถึงใครก็พุทธเจ้าไว้แปะไว้หมดเลยความคิดเองไม่เสียเปล่าความคิดเขาเองดีมีค่า <laughs> มีค่าเหนือกว่าทองอีกเพราะอะไรเองไปไป ไปปิดบูชาพุทธเจ้าทำให้พุทธเจ้าสีทองเหมือนกับที่พุทธลักษณะ ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกมีสีพันวนะดุจทองคำ เองเองเห็นอานิสงส์ยังที่พระอาจารย์บอกเนี่ย <laughs> เฮ้ ติดทองให้หมดเลยแล้วเอาไปกสิณทองก็ได้ด้วยมองให้อะไรเป็นทองหมดมีค่าหมด พอมีทองเองเห็นอะไรเป็นพุทธเจ้าเองก็ไม่ล่วงเกินไม่คิดร้ายไม่ทำลายใคร จิตก็เองก็เป็นมหากุศลตลอด ว่างหมดเลยว่างจากสิ่งต่างๆว่างจากความผิดคิดชั่วหมดเลย นี่สิ่งเช่นนี้ว่างจากสิ่งเหล่านั้นหมด ตายไปพระพุทธเจ้าจะมานั่งยิ้มไงเอง <laughs> เองจะได้ตามพุทธเจ้าไปที่บ้านเลยง่ายๆดีไหมนี่อย่างเช่นนี้ ไปก็นี่ไปปิดทองกี่ร้อยองค์วันองค์ก็ไปไม่ได้หรอกถ้าไม่คิดตามที่พระอาจารย์บอกนี่ อ้าวมีถามอะไรอีก
อันนี้คำถามของตัวเองค่ะ
เออ
คือเมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์บอกว่าเราต้องสำรวมระวังเราว่าเมตตาตัวเองแล้วก็ไม่ไปให้ ไปทำบาปกับคนอื่น แต่ทีนี้สมมุติว่าเราเป็นถูกเป็นผู้ถูกกระทำอะค่ะว่ามีคนให้เราทำอะไรบางอย่างที่เราก็จริงๆเราก็ไม่อยากทำแต่ว่า ทำให้เราไม่สบายใจบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นบาปอะค่ะพระอาจารย์อย่างนี้เขาจะบาปไหมคะ
แล้วเองกลัวบาปหรือเปล่า
กลัวค่ะ
ก็แสดงว่าเองมีหิริ โอตปะมีหิริความละอายโอตปะแค่กลัวต่อบาปแต่แล้วเองสั่งสมไว้มาจนกระทั่ง เองมีใจกล้าหาญบอกว่าเนี่ยควรจะมีหิริโอตปะนะเพราะฉะนั้นฟังพระอาจารย์ท่านเทศน์ท่านสอนตามพุทธเจ้าบอกไว้ เพราะนั้นตาเห็นรูปก็ละอายต่อรูปกลัวจะไปทำบาปเพราะรูปหูได้ยินเสียงก็ละอายต่อเสียงกลัวจะไปทำบาปเพราะเสียง จมูกได้กลิ่น ก็ละอายต่อกลิ่นกลัวจะไปทำบาปเพราะกลิ่นลิ้นได้รสก็ละอายต่อรสกลัวจะไปทำบาปเพราะรสกายได้สัมผัส ก็ละอายต่อสัมผัสกลัวจะไปทำบาปเพราะสัมผัสใจได้รู้ธรรมอารมณ์แล้วก็ละอายต่อธรรมอารมณ์ เนี่ยแล้วก็ว่างไปเลยไม่ได้ทำบาปกรรม นี่เองไปเชื่อก็แสดงว่าเองเนี่ย มีกรรมมีวิบากกรรมแล้ว อย่างน้อยก็ทำให้เองเป็นทุกข์ <laughs> เรียกว่าใครทำให้เองก็เองเสือกไปเชื่อเขาเอง <laughs> ก็พระอาจารย์ก็สอนแล้วเรื่องของเขาเราไปยุ่งเรื่องเราจะจบจะสิ้นเองไม่จบไม่สิ้นก็เพราะเองไม่เชื่อคนอื่น วัฏฏะสงสารนี่ก็ยาวไกลไปเรื่อยนะเขาเรียกกรรมร่วมวิบากกรรมร่วมนี่เป็นอย่างนี้ ไปร่วมฆ่าเขามั่งไปเป็นพรรคพวกร่วมฆ่าเขามั่งไปร่วมเป็นโจรไปร่วมปล้นเขาบ้าง ไปร่วมประพฤติผิดกาเมบ้างไปร่วมเขาโกหกหลอกลวงบ้างไปร่วมกินเหล้าเมายาเขาบ้างเนี่ยมุทิตาโมทนาบาป มีแต่โทษมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลิกให้หมดกูไม่เชื่อใครแล้ว เดี๋ยวกูต้องไปใช้กรรมเวรวิบากกรรมเวรร่วมบางคนก็กูอยู่ดีๆกูไม่ได้ไปสร้างกรรมทำชั่วอะไรเลยทำไมจึงมา มาอย่างนี้เขายิงกันที่นู่นเสือกลูกหลง <laughs> กูอยู่ในบ้านรถพระวิ่งเข้าบ้านมาทับเราอะไรพวกนี้เนี่ย เหมือนกับเขาอยู่เฉยๆเราก็ไป กลั่นแกล้งรังแกเขาหรือไปชักชวนให้เขาทำความผิดความชั่วความเลวเนี่ย อ้าวมีอะไรอีก ถามอีกสิเดี๋ยวคนอื่นก็จะได้ปัญญาไม่รู้อะไร เองจะได้มีส่วนธรรมทานกับพระอาจารย์ดีไง เขารู้แล้วก็ กูเลิกแล้วกูเคยคิดอย่างนั้นอย่างนี้กูจะไม่ทำแล้วพระอาจารย์บอกแล้ว
อันนี้ถามเผื่อคนอื่นแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเท่าที่สังเกต โลกปัจจุบันนี้ค่ะ เด็กรุ่นใหม่ๆที่ที่เขามีชีวิตหลังๆเรามาเนี่ย เขาจะมี จิตที่ค่อนข้างจะหยาบถ้าเท่าที่สัมผัสนะคะพระอาจารย์สำหรับคนที่มีลูกเนี่ยเขาจะสอนลูกเขายังไงให้แบบเป็นคนน้อมเข้าหาธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าที่มันไม่ดีเพราะเพื่อน เพราะเพื่อนไม่ดีชักจูงไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวไปเตะไปเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ย ต้องเลี้ยงมันอยู่ในบ้านเนี่ย ถ้าอยู่นอกบ้านแล้วก็ต้องสั่งพี่เลี้ยงแลดูถ้าเสือกไปเชื่อเชื่อพี่เลี้ยงถ้าพี่เลี้ยงไม่มีศีลไม่มีธรรมก็เละตุ้มไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังสอนลูกให้รู้จักบุญจากบาปให้มีศีลมีธรรม ตัวศีลธรรมเนี่ยเป็นตัวการันตีรับรองคุณภาพเขา แค่ที่เข้าใจไหม ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมพ่อแม่ไม่มีศีลไม่มีธรรมลูกก็พอไม่มีศีลไม่มีธรรมพ่อยังทำได้เลยแม่ยังทำได้เลยพ่อกินเหล้าได้เลย ไปนู่นไปนี่ได้ลูกมันก็เยี่ยงอย่างพ่อแม่มันนั่นแหละ เรียกว่าใครหยาบกันแน่ ไปโทษลูกเป็นหยาบหรือพ่อแม่เป็นหยาบ ก็พ่อแม่ไม่มีศีลธรรมจิตใจขาดเมตตากรุณาเมตตาอุเบกขาไม่ได้เนี่ย ต่อให้พ่อแม่มีศีลธรรมให้มีจริยธรรมมีคุณธรรมขึ้นมา แล้วก็สอนอบรมลูกลูกจะได้มีศีลมีธรรมมีจริยธรรมมีคุณธรรมขึ้นมา นั่นแหละถ้าลูกมันมีศีลธรรมมีจริยธรรมมีคุณธรรมแล้วมันจะไปไหนก็เชื่อ ช่างมันเพราะมันไม่นอกรีดนอกรอยแน่นอน เนี่ยต้องสอนแบบนี้ ต้องมีธรรมเป็นที่พึ่ง มีพุทธโอวาทเป็นที่พึ่งเนี่ย จึงจะถูกต้องตามตามไปงั้นเองก็ทุกข์ไปเนี่ย ทุกข์เป็นทุกข์แต่เองทิ้งธรรม ที่พระอาจารย์บอกวันก่อนแรกๆว่าถ้าพุทธเจ้าสอนมีทุกข์แล้วอย่าทิ้งธรรม นั่นแหละเราก็จะได้ทุกข์ไม่นาน อาศัยพุทธโอวาทอะไรมาปลอบใจข่มใจทำให้ใจเราเข้มแข็งอดทน อดกลั้นต่อทุกข์ที่เราได้รับต้องว่าอย่างนี้ วิธีอื่นไม่มีหรอก มึงไป ไปศึกษาทั่วโลกดู ถ้าไม่มีศีลธรรมไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรมเขาว่าศีลธรรมอย่างน้อยมีศีลห้าแล้วปฏิบัติไปปฏิบัติไปจนเป็น ความเคยชินก็เรียกจริยธรรม เมื่อจริยธรรมเกิดจากผลการปฏิบัติแล้วมันจึงจะเกิดคุณธรรมในตัวว่า มีเหตุผลในตัวว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำแล้วเนี่ยเป็นคุณธรรมประจำใจของเรา เพราะนั้นต้องมีศีลธรรมจริยธรรมไอ้จริยธรรมก็คือต้องปฏิบัติสม่ำเสมอ จนกระทั่งเกิดความเคยชินแล้วมันจึงจะเป็นคุณธรรม ถ้า ถ้าเขามีพ่อแม่มันมีแล้วไปอบรมลูกลูกมันก็จะต้องเป็นลูกศีลลูกธรรมแน่นอนไม่เป็นลูกเซียนลูกผี ลูกศีลเนี่ยต้องถือแส้ไว้ต้องเคี่ยนต้องตีกันประจำ ด่าว่าไม่ตามลูกผีมันหลอกลวงมันกินละขี้เหล้าเมายานี่ลูกผี มันหลอกเอาตางไปเรื่อยไปเที่ยวไปเตะไปที่นั่นที่นี่อะไรนี่ลูกผี ถ้าลูกว่าง่ายสอนง่ายเนี่ยเป็นลูกศีลลูกธรรม เอ๊ะถามว่า ถามก็ว่าเขาอยากได้ลูกชนิดไหนมีสามลูกพระอาจารย์สอน ลูกเจ้าลูกเซียนลูกผีลูกพระลูกศีลลูกธรรมเนี่ยเขาต้องการให้ลูกก็เป็นลูกชนิดไหน มันต้องอบฝึกหัดอบ อบรมฝึกฝน มันจึงจะได้ตามที่เราต้องการ ถ้าจู่ๆมึงไม่ได้อบรมไม่ได้สั่งสมตัวเองก็ทำไม่ได้ แล้วจะไปสอนอะไรลูก ลูกมันก็เป็นเสือเป็นตะเข้ไปนู่น เป็นโจรเป็นขโมยนู่น เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งเอาตัวเองเองให้รอด โอ้นะยี่โกก็ว่าสู้ตัวดิ นั่นแหละที่จะก็ถ้าเองมีลูกเมื่อไหร่เองต้อง สอนให้มีศีลมีธรรมมีจริยธรรมมีคุณธรรม นั่นแหละแล้วครอบครัวเราก็เป็นสุข ไปอยู่ในสังคมสังคมก็เป็นสุขอยู่ในประเทศชาติประเทศไหนก็เป็นสุขมาบวชก็เป็นคนดีของพุทธศาสนาอีก นี่สิ่งเช่นนี้ เองจำไว้เนี่ยทะลุปูโป่งไปเลย ถ้ามีอะไรอีก
ถามอีกค่ะ คือบังเอิญว่ามีเพื่อนนะคะทำอาชีพเป็นเหมือนหมอดูฮวงจุ้ย ทีนี้เขาก็เลยดูเรื่องของดวงเรื่องของวางทำเลอะไรบางอย่าง ทีนี้เขามีครอบครัว เขาก็เลยเตรียมในแง่ของให้แม่มาบวชก่อน แล้วเขาก็ดูว่าจะให้ลูกคลอดวันไหน แล้วช่วงพักหลังเนี่ยค่ะ มันจะมีเปิดให้ผ่า
ลืมไปแล้วพวกนี้มันลืมไปแล้ว ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก ให้มันฮวงจุ้ยดีขนาดไหนมันสร้างวิริยมาหลาถ้าใจมันทุกข์แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้ว เห็นเขาก็โอ้อิเลเคคาไว้นั่นก็ฮวงจุ้ย <laughs> นี่ก็อะไรไม่รู้ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ได้เหมือนพระอาจารย์เนี่ยไม่มีกว่านี้กุฏิบวชแล้วหกพรรษากุฏิยังไม่มีเลยต้องไปอาศัยกุฏิก็ต้อพังๆอ่ะขึ้นไปพักกลางวัน กลางคืนก็ยังไม่มีเลยแปรสายโบสถ์ฝนตกสาดนี่ก็หมุนรอบโบสถ์เลยเดียอาตมาเดียทุกข์ยากลำบาก ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก เอาเสื่อหัวนอนที่ไหนได้รับได้ก็โอเคแล้วข้าไม่คิดมาก <laughs> ไอ้นั่นน่ะเป็นทุกข์แล้วเองต้องไปจ้างสินแสหมอดูอะไรอีกไอ้พวกนั้นหลอกกินมันไอ้สินแสมันรวยก็เพราะได้แต่ตังค์จากพวกโยมมันแหละ ที่ไปดูมันถ้ามันช่วยตัวเองให้รวยไม่ได้แล้ว ถ้าไม่งั้นก็ทั้งโลกไม่มีคนจน <laughs> พุทธเจ้าสอนให้ให้มีเหตุผลคือปัญญานี่ไปดมงมงาย เดี๋ยวแต่ว่าอาจารย์ก็รู้นะรู้หมดนะทั้ง สิบลัคนาสิบสองลัคนาราศีจักรอะไรพวกนี้รู้โหราศาสตร์แต่เราเป็นหมด ตอนนั้นหมอสุวิทย์เอาสิบลัคนาราศีจักรเอาตำราโหราศาสตร์มาวางไว้อาตมาดูดูไปเข้าใจเลยตัวไม่ได้ไปเรียน จากครูบาอาจารย์ไหนเลยเนี่ยพอ ว่างๆก็มาดูแล้วเรารู้เราเข้าใจเลย เดี๋ยวนี้ยังผูกดวงได้รู้อะไรเนี่ยแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่อยากดูเองหรอกไม่อยากยุ่ง ให้มันเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมจะได้ทำดีมันกลัวไม่มากๆขณะที่มันใจดีทำดีจิตเป็นสุขก็ได้เลิกดีพุทธเจ้าว่าสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังขณะที่เราทำดีขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเป็นเลิกดียามดีสำหรับเรา ถ้าเอง เลิกดีเขาดูโลกนั้นดีอันนี้แต่ไปสร้างกรรมทำชั่วก็ไม่ดี มีเวรมีกรรมมีบาปตายตกนรกหมด ถ้าเองทำดีเป็นอากาลิโกไม่เลือกกาลเลือกสมัยเลย นึกถึงพุทธเจ้าไม่ว่าเช้าสายบ่ายเย็นกลางค่ำคืนนึกถึงก็โมทนาสาธุไว้นี่เลิกดีของเอง ถ้าจะต่อชะตาก็ต่อชะตาบุญนึกถึงพุทธเจ้าก็โมทนาสาธุเอกบุญต่อไป